สวัสดีครับโชคเก้าชั้นแฟมิลี่นะครับ นี่เราก็มาที่สวนกองแก้วนะครับ เป็นสวนของทางช่องนะครับ วันนี้มาแนะนำต้นนี้นะครับ เป็นต้น ไม้แบ็ค ซึ่งเป็นลักษณะทรง ใบกว้างนะครับ มาดูใกล้ๆครับ ใบก็จะลักษณะรูปใบโพนะครับ ขอบใบพลิ้วนะครับ ปลายเรียวแหลม ทรงใบกว้างนะครับ ก้านใบสี ม่วงออกดำนะครับ กระดูกลายเส้นก็เช่นเดียวกันนะครับ สีม่วงออกดำนะครับ ความด่างนะครับ มีทุกใบนะครับ ตั้งแต่ ใบ รอบๆนะครับ จนถึงยอดใหม่2ยอดนี้นะครับ ตัวนี้เขาเป็นไม้ที่เราได้ยกยอดมานะครับ ตอของเขาก็กำลัง มีหน่อขึ้นมานะครับ ปัจจุบันต้นนี้นะครับก็ มี ใบใหม่ขึ้นมานะครับ หลังจากยกยอดนะครับ ใบเก่าก็เริ่มที่จะ โรยลาแล้วนะครับ การ ที่จะทำให้เขามีความ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ทางเราก็คิดว่าน่าจะตัดใบเก่าทิ้งนะครับ แล้วก็ให้ ใบใหม่เขาสามารถที่จะขยายแล้วก็เติบโต แล้วก็แทงใบใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการตัดใบเก่านะครับ ซึ่ง ใบเริ่มที่จะ ถ้าเป็นต้นไม้ก็เริ่มหมดอายุนะครับ ขอบใบก็เริ่มเสียหายมีจุด ที่เกิดจากแมลงหรือจุดเกิดจากเชื้อราต่างๆนะครับ เพราะว่าผ่านร้อนผ่านฝนมาก็เป็นปีแล้วนะครับต้นนี้ ก็ทรงใบ ก็ใบกว้างทรงใบผักกาดนะครับ มีสะโพก ขอบสะโพกกว้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการตัดเลยนะครับ ใช้กรรไกรตัดตรงบริเวณ โคนก้านนะครับ ต้นนี้เป็นไม้ ยอดนะครับ ที่เรายกยอดมานะครับ ครับ หนึ่งใบ หลายท่านอาจจะไม่ต้องตัดก็ได้ครับ แต่ผมก็อยากที่จะ ทดลองดูว่าเราตัดแล้วใบใหม่ๆเขาจะเจริญเติบโตได้ดีไหมนะครับ สองใบนะครับ ครับสามใบนะครับ 4ใบนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รากเขาก็เดินดีนะครับ สังเกตรากนะครับ ตัดให้ชิดโคนเลยนะครับ รากก็เดินดีนะครับ ใบใหม่ก็เหมือนเราตัดแต่งต้นไม้นะครับ ใบใหม่เขาก็จะออกมาสวยงามนะครับ เป็นใบอ่อนนะครับ การเลี้ยงต้นไม้ก็เหมือนกับต้นไม้ทั่วไปนะครับ ก็ต้องมีการตัดแต่งกิ่งครับ บางครั้งใบมันเก่าหรือใบมัน ที่เป็น เน่าเปื่อยอยู่ตรงโคนต้นก็ต้อง เก็บออกนะครับ เพื่อให้เขาได้ปลอดภัยจาก ใบเน่าต่างๆที่สะสมอยู่ตรงโคนนะครับ ก็ เติมปุ๋ยละลายช้าให้เขาหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ เร่งการเจริญเติบโตของใบใหม่นะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการ ให้ใบใหม่เขาได้ เจริญเติบโตแล้วได้พัฒนาใบนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ